โอเค
ตึ้งตึ้งตึ้ง
อืมสิบ
อ้าว
ทอยต่อคลิปนี้นะครับเป็น show match ระหว่างสีเทานะครับ สาย Orfist แล้วก็สีแดงนะครับ สายเนวาน่าครับผม อ่าทอยเต่ากันแล้ว ใครเริ่มก่อนเริ่มหลังครับ
ทางนี้เริ่มก่อน
โอเค ไป
อืม stand up vanguard เริ่ม turn จั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เพลงเลย
ไลเป็นรูทิส skill ของ van หาโลก
มีโลกสองใบ ผมมีโลกของผมสองใบ วางไว้งั้นแหละ เออ
อ่ะ
โอเคครับ อ่าเริ่ม
เริ่ม turn จั่วแย่แล้ว
<laughs> คำเดียวรู้เรื่อง
แย่
แย่ละ
แย่ละ สงสัยสงสัยมือดีเกินนะฮะ
เออใส่มือดีเกิน
เออ ทิ้งกีเลย ride เริ่มหลังจั่วจากนั้นตีเลย
อืมปล่อย
ไง
เช็ค
แปดพัน
no trigger
อืมเช็คโลกไปแล้ว
โอ้โล่ไปหนึ่งใบไอ้เหี้ยเสีย
จบ turn
อืม stand draw
ไป
นะทิ้งเป็ดทิ้งเป็นซันโบลิโนไม่เป็นคูบิเซียเอาล่ะในเมื่อมือฉันเป็นแบบนี้ลงไปเลยซันโบลิโนอีกตัว
อืม
เนี่ย
เฮ้ย
ไรเซตออเดอร์
อ๋อนึกว่าจะแห่ต้นเกมเลย
เฮ้ย
ได้เลย
ทอโซ
เก่งว่ะใบนี้เก่งนะ
จั่ว
อินตัวหนึ่งบอกห้าพันครับ
นะ จิ้มให้ตัวนี้ครับ
อีกแฟนมีไหม
มีแค่นี้แหละบวกห้าพัน
มีแค่นี้แหละบอกห้าพัน
นั่นก็ไปเลย
ผมรอวางให้
หนึ่งหมื่นบรรกะ
หนึ่งหมื่นเอ่อ
พี่ตี มาห้าพัน
การ์ดครับ
เว้ยเช็ค critical trigger ลงตัวนี้ทั้งหมด
อ๋อ ให้ตัวนั้นเลย
ตัดเลย
ปัดเรา
เอาล่ะก็เป็นยี่สิบสามสองขีบันกะ
ยี่สิบสาม
เฮ้ย ขอสองหมื่น
สองขีดเลยสองหมื่นเลยเหรอ
ขอสองหมื่นครับ
ไม่การ์ดครับเซ็งว่ะ
ใช่
เช็คใบที่หนึ่ง
อ้าว
ใส่กอง
โอ้โ
อ้าว
อ่าจบ turn ครับ
โอ้
ห
ผม
อ่ะเริ่ม turn จั่วสแตน
ตัว
ทิ้งเตะเซนไฟเออร์
นี่ทิ้งเต้เลย
ride
ไป
จากนั้น search หาตัวใหญ่
ตัวเล็ก เดี๋ยวก็ใหญ่
จากนั้น call ตัวเล็กจั่วเลย
เออฮะ <laughs> อะไรมันสลับกันทุกอย่างหมดเลย
ตัว บวก
อ้าว
ห้าพัน
ห้าพัน
อ้าว
ไหม
อืมเป็นการจั่วที่ดีไปตีเลย
อืมไม่ป้องกัน
โอเค damage check no trigger
damage check ละหนึ่ง
อืม damage check
damage check
<laughs> damage check ละหนึ่ง
ได้เป็นงู
ได้เป็นงูครับ
ตัวนี้หมื่นห้าตีใส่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 เนี่ย
ตีใส่ เฮ้ย
เออตัวนี้ตีแรง
ได้ปล่อย
เออตายเลย
ตอนนี้ได้มีการส่งซิกไปทางด้านหลังแล้วนะครับ
อืม
จั่ว
เอาแล้วครับพี่น้อง
stand draw
จั่วแบบจั่วแบบสุดยอดมากเลยนะ
โจสุดยอดเลย
ทิ้งเป็น critical trigger
มาเลย
เนี่ยไรเป็นออฟฟิศ
มาแล้วครับ ออฟฟิศสุดเก่ง สุดเก่งสุดตึง
และ นั่นแหละของของผม ผมไม่มีโลกใบที่สอง
อ้าว
เออก็ต้นเกมก็รีตั้งสี่ใบนะ
เออ เออ
ก็ไม่ขึ้นนะ
เนื้อหมูก็อาจจะเปื่อยๆหน่อยนะครับ
เออ
อ้าว อย่างนี้ก็
เอ๊ะมันแปลกๆนะ
ไปเลยพาสเทีย
อย่างนี้ก็โชว์
มัน
เข้า
ขำเลยดิ
เออมันแปลกๆนะอย่างนี้
เข้ามาครับคุณพี
โจมตีฮิต ขนาดถูกบูทด้วยเงาตัว
แต่ไม่มีเงา
นี้ไม่เงา
ไปเลยเนี่ย ด้วยว่ามีโลกหนึ่งใบแวนบวกห้าพันเป็นสิบแปดตีแวน
ห้าพัน
เอาโลกหนึ่งใบก็บวกแล้วเหรอ
ขอ
น่ะเนี่ยใบเดียวก็บวกละ
ขอสองขีด
อ้าวปล่อยซะด้วยคนนี้
เออ
มีการท้า
เงียว
อันบีเดล
อ้าว
เงียวโ
อ้าว
เอคอนป้า
อ
โอเค
เช็คไปในโลกเลย
โนทริกเกอร์
damage check draw trigger เลย
โอ้ย
ดอทิกเกอร์
อ้าว
แตกไปเลย
เลยเอาบวกหมื่นไปเลยครับ
อ่ะ
เป็นใบ
งั้นก็ พาสเซียตีเวลิน่า
intercept
<laughs> ตายอยู่ดี
เนี่ยจบเทิร์น
เหมือนกันเนี่ย
stand แล้วก็จั่ว
แย่แล้วล่ะ
เอ่อ จากนั้น
ไหนว่าไอ้คนบอกโลกแปดใบอ่ะในโลกในในในโลกแปดใบวะ โลกแปดใบขึ้นมืออ่ะทางนี้ทำไมขึ้นแค่ใบเดียวอ่ะ
สภาพทรงเหนื่อย
เหี้ยดวงไม่มาวันนี้ ไม่ใช่ดวงไม่มาวันนี้ดวงกุดนิดนึง
โอเค จากนั้นทิ้ง รีซิน
เฮ้ย
เอ้ย
ride
ลีซินละหนึ่ง
แล้วก็
ออเลียมโซ
ถอด soul
โซบรา
หา
หาเลย
ขอชิวานะ
หา หา over trigger
เฮ้ยเก่งไปหามาทำไม
เอาขึ้นมือมาก็ห้าหมื่นนะ
หามาทำไม อันนี้อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะอันนี้เครื่องรางนำโชค
จากนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าเขามีโอเวอร์สองใบใน
ทิ้ง
เออ
เด็กนะครับ
แล้วก็ชุบมา
เดี๋ยวเขาเข้าใจผิดเนี่ย เอาโอเวอร์มาตอนไหน
นี่เลย ตาแดงเลย
ไม่ตาแดง
ไม่ ขอจั่วให้ได้โอเวอร์
บวกห้าพันครับผม
มาบ มาบอุ้ย หันไปมองหลังบ่อยมาก
เนี่ย
อืมตอน
อ
เออ
โอเวอร์หรือเปล่านะ
นี้
จั่ว
ตาแดงรอบสองเลย
โอ้โห มาแล้วพริบตา
จั่วจั่วอย่างนี้ตาแดง
ตาแดง
โต
รอบสอง
นี่บวกอีก
ตาแดงโอ้
ถ้า
ห้า
โห
ได้โอถ้าได้
พันครับ
โอ้โห
โอเวอร์นะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตขออนุญาต
อืม อืม
เห็นแบบนี้นิดนึงมันเหลื่อมล้ำพื้นที่
จากนั้น
เออ
ถึงล็อกพื้นที่
จากนั้นตาแดงรอบสามเลย คอพิเต้
นี
ไอ่้บัตรไปหมื่น
stand ไม่ได้ด้วย คอทำไมก็ไม่รู้ ไป
เอามาตีแรง
เนี่ย
จริง
จะกันไหวไหมนะ
นี่เลยขำๆเลยหมื่นสาม
เนี่ยแวนไม่มีส
ๆไม่
ตีแวน
แวนไม่มี skill ด้วย
อืม
ไม่ป้องกัน
อ้าว
โอ้โหพี่เอาตายแล้วครับ
ไม่ป้องกันเหรอ
ตายนะ ขี้เลยนะ
เออมาเลย
อ้าว
อ๋อ
โอ้โห
อ้าว no
อ๋อบอด
อ้าว
trigger
ดาเมจเช็ค
หมด นี่ก็บอด
อืมเป็น
อ้าว
ได้ไอ้อ้วน
หมีส้ม
โอเค เอา
ไอ้อ้วน
สองหมื่นสามตีแวนครับ
อืม
อืมยังไงดี
แล้วนี่ยืนสาม เอาไปหมื่นห้าเป็นยี่สิบแปด
ในนี้
อ้าว คุณทำแบบนี้ผม ตีแวนเลย
อืมสิบห้าขอห้าบาท
อืม
ขอห้าบาท
ไปเลยห้าบาท
โอเค จบ turn ครับ
อืม
มาโลกใบที่สองคุณต้องโชว์แล้วนะ
มันต้องมาแล้วล่ะ
อันนี้อยู่อันนี้อยู่อันนี้อยู่
อุ้ยอยู่อยู่อยู่
อืม stand and draw
ตีมือแตกเลย
อ้าว persona อะไร
อ้าว
อ้าวโจโลกสักทีหนึ่งฮึบ
เออ
โอ้นี่ไงโลกของฉันมา
โอ
เฮ้
แล้ว
้แล้ว top deck ไง
ย
ไล่ set order เลย
ไอ้
อืม
ถอดโซ่ยิงหนึ่งตัวยิงพี่เต้
ยิงยิงไม่ได้ครับต้องยิงตัวนี้
ยิงพี่เต้
ความสามารถแล้วความสามารถผู้เล่น
ความสามารถผู้เล่น
อืม vanguard บวกอีกห้าพัน
ดูดดูด skill มาจากอันนี้หรือเปล่าครับ
ความสามารถผู้เล่นเนี่ย
อืมจะจั่วหรือจะตีดีตีแล้วกัน
เฮ้ย
ลงอันบีเดล
นี่
อืม
อันบีเดลบวกอีกห้าพันโลกสองใบ
เฮ้ย
อืม
ไปเลย counter blast สองมาละเงา
อืม สามตัวตึง
ไม่
ๆนี่เลยอันนาตัววัน
อืม
ผุด
แอน
ผุดมาจากพื้นนะครับตอน
อันนาตัววัน นี่ลองผุดมาจากพื้นไป control ซะแล้ว
อืมงั้นก็อืม battle phase เลย
ขึ้นเฟสเลย
สี่สิบสามโจมตี vanguard
สี่สิบสามโล่ทองเลยครับ
นี
อืมกันโมซะเดียวคน
่
อืม
นี้
ไล่โล่แห่งมังกรแดง
สี่สิบสามเอาไงดีทิ้งใบไหนดี
คุ้นคุ้น
เลือกยากเลยอ่ะทิ้งรีซินครับ
คุ้นคุ้น
อืมเจมหนึ่งเรื่องนะพี่โล่มังกรแดงอ่ะ
First check front trigger
โอ้แล้วติดเป็นฟอนต์อีก
โอ้ฟอนต์
second check
โอ้ดันเป็นฟอนต์
perfect guard
อ้าว
โอ้โห
โอ้โห
แรง
ครบเครื่อง
อ้าวอย่างนี้ก็
อย่างนี้ก็
จัดว่าแจ่มเลย
อืมเอาข้างนี้ก่อน
อืม
boost เป็นยี่สิบอืมยี่สิบแปดสามสิบแปดสี่สิบแปด
สี่สิบแปด้
โอ
ห้าสิบแปดปะ
ห้าสิบแปด
เฮ้ย
ห้าตรงนี้ด้วย
นี่ยี่สิบแปดนี่ยี่สิบแปดบวกสองหมื่นเป็นสี่สิบแปด
ก็นี่ อันนี้คือบวกนี่นะ persona เนาะโอเค
นี่ไงใช่บวกโฆษณาแล้วก็ฟอนต์ไง
เออ
พี่มีอะไรเพิ่มอ่ะ
โอเคเป็นสี่สิบแปด
เขาเรียกว่าคนเล่น
ตี
boost ด้วยเงาตี
เขาเพลง
vanguard ตีฮิตได้จั่ว
มัน
ตีฮิตได้จั่วนะ
ตีให้ได้จั่วเลยเหรอ
เออตีฮิตได้จั่วนะ
ใช่ตีฮิตได้จั่ว
ฮิตที่ตัว
เก่งกว่าฟอร์ซัสอีก
เท่าไหร่นะสี่สิบแปด
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดเลยเหรอ
สี่สิบแปด
สี่แปด
อ้าว
ขอสามไอ้ขอสี่หมื่นนี่หว่า
สี่หมื่นเลยเหรอ
ใช่เพราะถ้าสามหมื่นห้ามันสี่สิบแปดเท่ากัน
เอาไงดีอ่ะให้จั่วเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้ามาครับ
ไม่ไม่
เช็คก่อน
เอออันนี้มันเป็นเบียร์กัน
เช็คกัน
คิกครับ
โอเคได้แน่
ให้แวน ให้แวนการ์ดจากนั้น
งั้นก็ข้างนี้ห้าสิบ
ห้าสิบ
ตี vanguard
อ้าวจัดมาครับ
อืม
นี่ไงฮิวครับ
ยืนเส้นหายฮิวฮิวได้
โอ้
ยังไงได้ฮิวครับ
ตีเสร็จ
ปัดที่มือ
retire เงายิงตัวนี้ครับ
ตายเลย
อ้าว
โห
ตายเลย
โอเค
เนี่ยใครบอกออฟฟิศได้ combo control ชัด
จบ turn ครับ
stand
เหี้ยมีมีจั่วมียิง
เริ่ม turn จั่วครับ
ๆเออ
สุดยอด
control ชัด
จากนั้น
ส่วนยอด
persona ครับ
ๆมาเลยโฆษณาอะไร
จั่วจาก persona
อะไร
อ่า
ปื๊ดปื๊ด
เอางี้เลยแล้วกัน
อ่ะมา
นี่ ทิ้ง
เอาไงครับ
แล้วก็ชุบทิกสตาร์ครับ
สวยเลย
สวยๆงามๆสวยๆงาม
ต้องการ ต้องการแค่ใบเดียวไม่รู้จะได้เขาหรือเปล่า
ๆเฮ้ย
เอ้ย
ไปครับ
เฮ้ย
จัดมาจัดมา
เออ
สามตัวก็จั่วหกใบแล้วนะ
อันนี้เติมของศูนย์สองเนี่ยครับเนี่ยมาเล่นเหมือนศูนย์หนึ่งเลย
แย่แบบนี้
แย่ละ
ผมคอเป็นเตะเอ็กเซนไฟเออร์
อืมปัดไปอีกหนึ่งหมื่น
อืม จากนั้น คอรีซิน
เฮ้ยมาแล้ว
อืม
ของแรงมาแล้ว
หลังจากนั้น Battle Phase ครับ
ของแรงเลย
เอารีซินเปิดก่อน สองหมื่นสาม ตีใส่แวน
สองหมื่นสามปล่อยก่อนละกัน
โอเค
เช็ค อ้าวโล่
อ้าวได้โล่อีกแล้ว
อ่า
สกิลรีซินครับ เข้า
รีไทาย
ถอดโซ่หนึ่ง ยิง ยิงเป็นขวา
เอ้ย
อ้าว
ยิงพาสเทีย
ไปเลย ยิงเลย
อันนี้ก็มี control ครับ
นี่
แล้วก็นี่
มาเลยตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาแล้ว
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาก
อืม อุ้ย
สูงสามเซน
หมื่นห้าแล้วนะ
หลังจากนั้นอืม หลังจากนั้นเปิดด้วย vanguard ครับ
อ๋อหวัง trigger ลงข้างนี่หว่า
สองหมื่นสามครับ
อุ้ยใช้ได้ว่ะเฮ้ย
ตีใส่แวน
นะ perfect guard กันโม
อ๋อ ถ้าใบนั้นมา เอาตาย
ทิ้งเป็น
จริง
มา
พลาสเทีย
โอเคครับ
กินได้
twin drive first check อ้าว
เฮ้ย
เอา
second check อ้าว
อ่ามาแล้
อ้
แล้ว
ว
าว
ไอ้
อ่
อ้าว นี้ก็
เ
า
หนึ่ง
ได้
อาแล
หมื่นห้า
ซะด้วย
ตีใส่ vanguard ครับ
้ว
หมื่นห้า
ไอ้เหี้ย
นี่สินะ
ขอห้าบาท
intercept
แป๊บนึงนะครับพอดี
เจอสับสอง
โลครับ หลังจากนั้น นี่ครับ กระโดดลงมา
ไม่
ถอดโซ่สอง
เมียว
ไงเด้มหนึ่งไงเด้มหนึ่ง
อืม หงายได้หนึ่งแล้วก็
โคตรเดือดนะฮะ
บวกอีกหนึ่งหมื่นนะ
ใช่แล้วครับ
เดือดมาก
อืมตัวนี้เสร็จได้ด้วยนะ
อืม จริงครับ หลังจากนั้นตัวนี้
อืมเจอสับ
ตีใส่แวนเลยครับ
เนี่ยเท่าไหร่ครับ
ไม่บอก
อ้าว
สามหมื่น
ไม่บอกระวังโยนหมดมือนะ
เออ สามหมื่นครับ สามหมื่น
สามหมื่นงั้นก็ไปเลย สองหมื่นเป็นสามหมื่นสาม
อ๋อ โอ้
ฟอนต์สองหมื่นนะมันมากาศสองห้าเกียร์สาม
โอเคครับ สามหมื่นสาม ตีแวนครับ
ตีสิตีฮิตลุกครับ
ถึง
สามหมื่นสาม
ใช่ครับ
ยังไงก็สองใบเหมือนกันเนาะ งั้นเอาไปสี่สิบสาม
เฮ้ย ตัวนี้
ถูกแล้ว Persona แล้วก็บวกตัวมันเองหนึ่งหมื่น
โอเค โอเค ไม่ได้ trigger โอเค
สี่หมื่นสามไม่ใช่ไม่ได้ไปเกิด
โอ้โหเจอท่านี้เข้าไปเดือด
จบ turn ครับ
Stand and draw
ผมผมนี่ร้องนะเมื่อกี้เช็คได้
แล้วก็
บูเรน่าไปนะ
Persona ไร
อ้าว
มันเป็นชิวบวกหมื่นนะบวกหมื่น
คุณจะฆ่าผมยังไงครับคุณปาล์ม
โอ้ ค่ายังไงอะ counter blast สองเลยแล้วกันอย่างนั้นอะเรียกเพิ่มอีกสามตัว
มาแล้ว
โอ้ย
นี่
นี่
บอร์ดเก่า
ใบ อืม บอร์ดเก่า
บอร์ดเก่าเงาห้าตัว
ไม่มีตัวเล่น เอาอย่างนี้ไปแล้วกัน
Persona ใช่ไหมพี่
นะ Persona แล้วก็บวกอีกห้าพันจาก skill ติดตัว
มาครับคุณปาล์ม
งั้นก็ไปเลย สี่สิบสามโจมตี vanguard
สี่สิบสาม โล่ทองครับ
นี่
นี่
โลมังกรแดง
อ่า
นะ first check เลย Critical Trigger
โอ้โห
ให้ใบไหนครับ
ลงเงาตัวนี้ทั้งหมดใบที่สอง Over
โอ้
โอเวอร์ trigger
อ้าว
โอ
ให้ ให้ใบไหนครับ
้ โอ้
ร้อยล้านให้ตัวนี้
โอ้ ร้อยร้อยสามร้อยล้าน
โอเคครับ
ลอย
อยู่ไหน
ออกจากเกมอ่ะใบนี้ออกจากเกม
ลอยอยู่ กระเป๋า
จั่วจาก Over Trigger
โอเคครับ
โอ้แล้วก็ผลของ Over Trigger ครับ เบิ้ล
อืม พลาด
แถวหน้าอย่างละสองเท่า
เอาว่าพระสิ
เฮ้ยไม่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 ไอตัวนี้มันยืนสามหมื่นห้าบวกเพิ่มสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าเป็นเจ็ดหมื่น
บวกเพิ่มสามหมื่นห้า อะไรเหี้ยใบนี้มันร้อยล้าน
ตัวนี้ก็สองร้อยล้าน
อืม
โอเค เป็น
เราจะถือว่าใบนี้คือสองร้อยล้าน
สองร้อยล้าน
สองร้อย
โอเคครับ
งั้นก็ไปเลยละกัน เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
สี่คริตี vanguard ครับ
โอเคครับ นี่
โอ้โหสามครับโอ้โหโอเวอร์ไป
หกหมื่นสามครับ
นี่ครับ
โอเค เจ็ดหมื่นกว่า
สองร้อยล้านสองคริครับ
สองร้อยล้านสองคี
โจมตี vanguard
โอ้โหมันคูณคีด้วยเหรอ
ใช่มันคูณ
คูณคีด้วย
ใช่ครับมันคูณคิด้วย
คีด้วย
แย่เลย กันไม่ได้
โอ้โห
โอ้โห
เชี่ยโอ้
โอเวอร์ออกจังหวะโคตรสวย
เออ
อ่า
เหี้ยเอ้ย
ก็ จบไปแล้วนะครับผมระหว่างแมตช์ Orfist นะครับปะทะเนวาน่านะครับผู้ชนะก็ได้แก่ Orfist นะครับผมโอ้โห
มีการโม้ไปหนึ่งที
โมไปหนึ่ง
โดนโอ้ซะแล้ว
โคตรโม โคตรโมแต่แล้ว
เฮ้ยเชี่ยเพตีเล่นดีนะไม่แพ้โอเวอร์
เออ เล่นดีนะเพย์โอเวอร์อย่างเดียวอ่ะ